สวัสดีครับ อัปเดตสภาวะอากาศหนาวร้อนฝนกับดนคนเล่าเรื่องกันครับพี่น้อง ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 22 พฤษภาคม 64 เป็นต้นไปนะครับ ผมเคยทำคลิปเล่าลักษณะความหมายที่มาที่ไปของร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องมรสุมหรือเราเรียกกันง่ายๆว่าร่องฝนเนี่ยนะครับ ให้พี่น้องฟังกันไปแล้ว ทุกท่านคงเข้าใจกันดีนะฮะดัง ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นในคลิปนี้คือเพื่อไม่ให้เสียเวลาพี่น้องดูคลิปเลยนะครับ ภาพที่เห็นนั้นก็คือแบบจำลองสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้22 พฤษภาคมจะเห็นว่ามีร่องมรสุมหรือร่องฝนพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลาง ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะฮะผมก็ทำเป็นซ้อนวงกลมแบบจำลองเพื่อให้พี่น้องดูง่ายขึ้นนะเห็นไหมครับไม่งั้นมันก็จะสายตาก็พร่ามัวบาบากันไปสำหรับประเทศไทยในวงกลมนั้นร่องมรสุมมักจะเกิดจากการปะทะกันนะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือตามที่ภาพที่เห็นนะครับพี่น้องและแนวบริเวณยาวๆที่พาดผ่านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่ได้รับความร้อนนะฮะจากดวงอาทิตย์มากมีผลให้อะไรครับพี่น้องให้ไอน้ำและมวลอากาศอุ่นยกตัวขึ้นสะสมขึ้นเป็นเมฆฝนได้ง่ายๆนะฮะ จะเห็นเมฆจากโมเดลภาพถ่ายดาวเทียมเป็นแนวยาวแบบนี้เลยนะฮะ เมฆชั้นสูงนะครับก็จะเห็นเป็นแบบนี้กลุ่มเมฆฉะนั้นพื้นที่ที่อยู่ในรัศมีแนวของร่องมรสุมนี้นะครับตอนกลางวันร้อนเพราะเจอแดดพระอาทิตย์ตกเย็นเริ่มวิปริตฟ้าฝนกระหน่ำหนาแน่นเปรมปีฮะดังซีรีส์รักหนังเกาหลีเลยนะฮะถ้ามันยังอยู่อย่างนี้ชั่วนาตาปีฮะแต่มันคงยังอยู่ได้ไม่กี่วันนะฮะก็จะเป็นแบบนี้จนเขาเคลื่อนผ่านไปนั่นเองเคลื่อนลังตามพระอาทิตย์นะครับประกอบกับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้พื้นที่ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับและมีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงตามแรงลมนะครับพี่น้องชาวเรือระมัดระวังโดยบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูง 2-3 เมตรฮะส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง 2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองก็อย่าไปอยู่ใกล้นะครับคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร และเมื่ออยู่ๆมันมีสะพานพายุข้ามนะฮะเกิดขึ้นครั้งแรกของฤดูฝนปีนี้นะครับก็ตามฟอร์มครับพี่น้องนั่นหมายถึงว่าจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมแอลกำลังแรงนั่นเองนะฮะเกิดขึ้นในอนาคตเวลาอันใกล้นะฮะเอาไว้เรามาจับตาดูกันนะครับพี่น้องว่าก่อตัวแล้วแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้หรือไม่ฮะ และ เป็นแล้วก็จะแรงได้ระดับไหนขึ้นเป็นโซนร้อนได้ไหมเป็นไต้ฝุ่นหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแค่หย่อมเล็กๆแล้วก็แป๊กไปเลยหรือสลายในทะเลไปเลยก็ได้นะครับส่วนตัวผมบอกตรงๆขนาดเห็นโมเดลจะอย่างที่มองพี่น้องเห็นแบบนี้นะยังไม่กล้าการันตีเลยนะฮะว่าจะมีพายุมาบ้านเราในช่วงนี้ไม่รู้สิครับจากสัญชาตญาณและประสบการณ์ ที่ทำพยากรณ์อากาศมาเพราะเข็ดกับสภาวะอากาศวิปริตแปรปรวนตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วฮะที่อยู่ๆก็มีพายุไซโคลนหรือ หย่อมรุนแรงนะฮะดักลมฝนไว้ไม่ให้มาสร้างความชุ่มฉ่ำตามประกาศเข้าฤดูฝนของกรมอุตุซะงั้นนะ มันคาดหมายยากจริงๆนะครับพี่น้องต้องชัวร์ก่อน กลัวเสียความรู้สึกกันเอาเป็นว่าเอาไว้ ว่ากันวันต่อวันนะฮะวันต่อไปนะผมจะทำอัปเดตคลิปให้พี่น้องได้ติดตามความคืบหน้ากันนะครับสำหรับอากาศในวันพรุ่งนี้นะถึงวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับ ภาคเหนืออากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงรายนะครับน่านพิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรกำแพงเพชรตากเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับอากาศร้อนตอนกลางวันฮะฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางส่วนฮะจะตกอยู่แถวแถวบริเวณจังหวัดบึงกาฬนะครับหนองคายหนองบัวลำพูอุบลราชธานียโสธรศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ชัยภูมินครราชสีมานะครับภาคกลางนะครับอากาศร้อนตอนกลางวันฮะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ลมกระโชกแรงนะฮะแล้วมีฝนหนักบางแห่งนะครับส่วนมาก จะตกอยู่แถวแถวจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีพระนครศรีอยุธยา ช่วงทางตะวันตกของภาคนะครับสุพรรณบุรีนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีระวังฝนหนักนะครับ ภาคตะวันออกนะครับก็มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและมีฝนหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัด นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและก็จังหวัดตราดนะครับ สำหรับภาคใต้ฮะโหภาคใต้ช่วงนี้โดยเฉพาะภาคใต้ด้านล่างนะครับ ก็เสี่ยงน้ำท่วมนะฮะฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งนะฮะส่วนมากก็ตกไล่ไปเลยบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประจวบนี่พรุ่งนี้เป็นต้นไประวังฝนหนักนะครับชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่ตรังสงขลาปัตตานีและจังหวัดยะลานะครับ สวัสดีครับ